สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นเทวานฤมิตรนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับเงินขัดเงา แถมยกลังนะครับ รุ่นนี้ออกแบบได้สวยมากนะครับสำหรับ นะครับใครที่สายท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ไม่ใหญ่นะขนาดกำลังพอดีพอดีหน้าเลี่ยมห้อย นะครับ นี่ครับ เนื้อเงิน หายากมากนะครับไม่ค่อยมี ครับร้านยังพอมีระยุองค์หนึ่งข้างล่างก็ ยิงเลเซอร์ นะครับแล้วก็มีหมายเลข number ไว้ ให้ชมด้านหลังอีกที นะครับมาพร้อมกล่องนะครับกล่องก็จะไม่เหมือนกล่องรุ่นทั่วไปนะจะเป็นกล่องสีต่างหาก กำมะหยี่อีกแบบนะฮะ กล่องใส สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝดฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ